สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินก็จะพาเพื่อนมาคำนวณเลขชุด สาม ตัวบนชน สอง สูตรนะคะ โดย สอง สูตรนี้ลงให้ใหม่ในงวดนี้ค่ะ สูตรที่ หนึ่ง ก็จะใช้ร้อยหน้าครั้งที่ หนึ่ง บวก สิบ หน้าครั้งที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก ศูนย์ บวก หนึ่ง บวก สอง บวก สอง บวก สาม บวก หนึ่ง นะคะ และสูตรที่สองจะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสองครั้งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งค่ะ ก็จะนำทั้งสองชุดนี้นะคะมาชนกันแล้วได้เลขเด่นมาวินจับเป็นคู่ชุดให้เพื่อนๆดูค่ะ ก็เริ่มจากงวดแรกนะคะ งวดที่ออก แปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม และสองตัวล่างออก ห้า เก้า ค่ะก็จะใช้อันนี้จะเป็นเลขหน้านะคะ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งจะใช้เส้นสีแดงและสูตรที่สองจะเป็นเส้นสีฟ้าเริ่มจากสูตรที่หนึ่งเส้นสีแดงก็ใช้เจ็ดบวกห้าค่ะ เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสอง เราก็จะนำเลขสองตัวท้ายนะคะมาบวกเลขคงที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง สาม หนึ่ง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ สูตรที่สองเส้นสีฟ้าใช้แปดบวกสามบวกสาม แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามได้สิบสี่ค่ะ นำเลขสี่มาบวก สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งค่ะ เราก็มาดูทั้งสองสูตรนี้นะคะ เลขที่มันชนกันนะคะ ก็จะมีเลข ตัวแรกคือเลขห้าค่ะ ตัวที่สองคือเลขเจ็ด ตัวที่สามคือเลขศูนย์ และตัวที่สี่คือเลขหนึ่งนะคะ มันก็จะชนกันอยู่เลข ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ทีนี้เราก็จะนำเลขทั้งสี่ตัวนี้นะคะ มาวินกัน พอวินกันนะคะ ก็จะได้เป็นเลข ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง และ เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะคะ ทีนี้มาดูผลการออกรางวัลค่ะ การออกรางวัล สองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง งวดนี้ก็เข้าที่ ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ นี่นะคะ ถูกต้องนะคะ เข้าเป็นโต๊ดนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรไม่ปักหลักนะคะ เป็นสูตรโต๊ดนะ เพื่อนก็ต้องไปกลับหลักเอาเองนะคะ แต่ตัวเลขที่ได้มันก็จะได้แค่น้อยชุดลงนะคะ ก็ให้เพื่อนลองพิจารณาดูเนาะ อ่ามาดูงวดต่อไปค่ะ งวดต่อไป เส้นสีแดงก็ใช้หนึ่งบวกแปด หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าค่ะนำเก้ามาบวก เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดค่ะ ได้เลขเก้าศูนย์สองสี่เจ็ดแปด สูตรที่สองใช้สองบวกแปดบวกแปด สองบวกแปดได้สิบ สิบบวกแปดได้สิบแปดค่ะ นำเลขแปดมาบวก แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าค่ะ ก็จะมีเลขที่ชนกันคือเลขเก้า ศูนย์ สี่ อ่ะ งวดนี้จะชนอยู่ที่เก้า ศูนย์ สี่นะคะ ชนที่เลขเก้า เลขศูนย์ เลขสี่ ทีนี้นะคะ ผลการออกรางวัลงวดนี้อยู่ที่ สี่ศูนย์สี่ ถ้ามาจับคู่สามตัวอาจจะไม่เข้านะคะ เพื่อนก็อาจจะจับเป็นแค่สองตัว ถ้าจับคู่สองตัวก็จะเป็น เก้าศูนย์ เก้าสี่ และศูนย์สี่นะคะ เพราะว่าบังเอิญมันเข้าเป็นเบิ้ลนะคะ ถ้าจับสามตัวหรือใครเล่นสามตัว งวดนี้มันเบิ้ลมันอาจจะไม่เข้า แต่ถ้าเพื่อนเอาเลขสามหลักนี้มาจับเบิ้ล อันนี้ถ้าจับเบิ้ลนะคะ แต่ถ้าเล่นสองตัวมันก็จะเข้าที่ศูนย์สี่นะ ถ้าสามตัวมันก็จะไม่เข้านะคะ ถ้ามาจับเบิ้ลอันนี้ก็จะเป็นเก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ท่านี้นะคะ ในกรณีเบิ้ลนะคะ สำหรับสูตรนี้นะ แต่ช่วงนี้มันก็เข้าเบิ้ลบ่อยนะคะเพื่อนก็ลองพิจารณาดูนะเพราะตัวเลขมันก็มีอยู่แค่ไม่กี่ชุดนะคะถ้ามาจับสามตัวก็จะได้เก้าศูนย์สี่นี่นะถ้าเป็นสามตัวชุดนี้ก็จะได้เป็น เก้าศูนย์สี่ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ต่อไปนะคะ งวดนี้ค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นหนึ่งบวกห้า หนึ่งบวกห้า หนึ่งบวกห้าได้หกค่ะนำหกมาบวกหกบวกศูนย์ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าค่ะเลขเด่นหก เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ห้าสูตรที่สองนะคะ ใช้ห้าบวกศูนย์บวกศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้ห้าค่ะนำห้ามาบวกห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองค่ะ งวดนี้นะคะก็จะได้เลขเด่นชนกันคือเลขหก เจ็ด หนึ่งนะคะงวดนี้ก็จะได้หก เจ็ด หนึ่ง ก็เหมือนเดิมนะคะถ้าจับคู่ชุดนะคะมันก็จะได้เลขชุดเดียวคือหก เจ็ด หนึ่ง แต่งวดนี้มันเข้าเบิ้ลถ้าเพื่อนจับเบิ้ลด้วยนะคะเบิ้ลก็จะมี หก เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะคะ ถ้าสองตัวก็จะเข้าที่คู่หก หนึ่งถ้าจับเบิ้ลก็จะเป็นหก หก เจ็ด หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง และเจ็ด หนึ่ง หนึ่งค่ะผลการออกรางวัลสามตัวบนมันออกหก หก หนึ่งนะคะอ่าก็เข้าที่ชุดหก หก หนึ่งค่ะตัวเลขมันมีน้อยนะคะเลขชุดมันมีน้อยเพื่อนก็สามารถลองมาเข้าเบิ้ลได้ขนาดเข้าเบิ้ลแล้วมันก็ยังเหลือชุดน้อยอยู่นะคะลองพิจารณาดูนะ ต่อไปค่ะใช้สามบวกหก สามบวกหกเท่ากับเก้านำเก้ามาบวกเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดค่ะ เก้า ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด ต่อไป เก้าบวกเจ็ดบวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก สิบหกบวกเจ็ดได้ยี่สิบสามนำเลขสามมาบวกสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวก สามได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ค่ะเลขที่ชนกันเก้า ศูนย์ และ สี่นะคะงวดนี้ เหมือนเดิมจับคู่ชุดก็ได้เก้าศูนย์สี่มาจับเบิ้ลก็จะได้เป็นเก้าศูนย์ เก้าสี่และศูนย์สี่นะคะ จับคู่เบิ้ลนะคะอ่าสองตัวก่อนสองตัวก็จะออกที่เก้าสี่นะคะถ้ามาจับคู่เบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าศูนย์เก้าเก้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าสี่สี่และ ศูนย์สี่สี่ค่ะผลการออกรางวัลออกเก้าเก้าสี่อ่ะก็เข้าชุดนี้นะคะถ้าเพื่อนจับเบิ้ลนะคะ ต่อไปนะคะมาดูในสูตรนี้นะคะในงวดวันที่สิบหกนะคะ สิบหกธันวาหกสาม คำนวณสูตรนี้ในงวดวันที่สิบหกธันวาหกสามนะคะเส้นสีแดงก็ใช้ศูนย์บวกเก้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้าค่ะ นำเก้ามาบวกเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ต่อไปสูตรที่สองนะคะหนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งค่ะนำหนึ่งมาบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดค่ะ งวดนี้นะคะก็จะได้เลขที่ชนกันอยู่ที่เลข เลขสอง เลขสี่ เลขเจ็ด และเลขแปดนะคะ ได้ที่เลขสอง สี่ เจ็ด แปด ถ้านำมาจับคู่ชุดนะคะถ้าเป็นสองตัวก็จะได้เป็นสอง สี่ สอง เจ็ด สอง แปด สี่ เจ็ด สี่ แปด และเจ็ด แปดนะคะถ้าเป็นสองตัวถ้าเป็นชุดเบิ้ลนะคะเพื่อนก็ลองเอาเลขมาใส่เบิ้ลดูนะคะถ้าเป็นสามตัวนะคะก็จะได้เป็น สอง สี่ เจ็ด สอง สี่ แปด สอง เจ็ด แปด และ สี่ เจ็ด แปด ค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ ถ้าจับเบิ้ลคู่นี้มันก็จะมีเยอะชุดหน่อยนะคะเป็นเบิ้ลนะ โยงมาตรงนี้นะคะก็จะเป็น สอง สอง สี่ สอง สี่ สี่ สอง สอง เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง แปด สอง แปด แปด สี่ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ แปด แปด และตัวสุดท้ายนะคะเจ็ด แปด แปด แล้วก็เจ็ด เจ็ด แปดก็ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับคนที่สนใจเนาะว่าเลขไหนไปชนกับของเพื่อนบ้างนะคะแต่มันออกเบิ้ลมาหลายงวดงวดนี้มันจะยังเบิ้ลอีกหรือไม่ถ้าไม่เบิ้ลนะคะถ้าไม่เบิ้ลเลขชุดมันก็มีอยู่น้อยชุดนะคะถ้าชุดสามตัวมันก็จะมีอยู่แค่ สี่คู่ชุดนะคะ นี่นะสำหรับงวดนี้นะคะ สอง สี่ เจ็ด สอง สี่ แปด สอง เจ็ด แปด และ สี่ เจ็ด แปด ค่ะฝากไว้ให้เพื่อนพิจารณานะคะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ค่ะเลขชุดมันมีน้อยเนาะถ้ามันไม่เข้าเราก็ไม่เจ็บเท่าไหร่นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีค่ะ